ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของการดำเนินธุรกิจการดำเนินงานของภาคธนาคารกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะทางด้านของ ttb ค่ะ ชูกลยุทธ์ Transformation แบบรอบด้าน มุ่งมั่นพัฒนาโซลูชันทางการเงิน ที่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางค่ะ คุณถากรปิยพันธ์ผู้จัดการใหญ่ TMB ธนชาตหรือ ttb เปิดเผยค่ะว่า ท่ามกลางความท้าทายของเศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ttb มุ่งมั่นพัฒนาโซลูชันทางการเงินที่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางนำ Data และ AI มาใช้ในการพัฒนาองค์กร โซลูชันทางการเงิน และการให้บริการเพื่อเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยให้กับลูกค้า ขยายโอกาสทางธุรกิจให้กับธนาคาร โดยมีเป้าหมายก้าวสู่การเป็นธนาคารผู้นำด้านการสร้างชีวิตทางการเงินที่ดีให้กับคนไทย The Bank of Financial Well-being ภายใต้แนวคิด BESG เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงและยั่งยืนให้ลูกค้า มีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น ทั้งในวันนี้และในอนาคต ซึ่งในด้านของ Digital Transformation ได้นำ Data และ AI มาใช้ในการทำงาน เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่เหนือกว่าให้กับลูกค้า บนแอปพลิเคชัน ttb Touch Revenue Model Transformation สร้างการเติบโตของธุรกิจในรูปแบบ Ecosystem ไปพร้อมกับลูกค้าคู่ค้าและพันธมิตรทางธุรกิจ Channel and Process Transformation พัฒนาช่องทางและกระบวนการเพื่อยกระดับประสบการณ์การทำธุรกรรม
ปีนี้เองในเรื่องของตัวประกัน บางผลิตภัณฑ์ทำได้ดีขึ้น แต่ถ้าเป็นประกันที่เกี่ยวข้องกับสินเชื่อ อันนี้มันลดลงไปตามสภาพของตัวสินเชื่อบ้านกับสินเชื่อรถ มันก็เลยทำให้แกนตัวนี้ รายได้ค่าธรรมเนียมลดลง แต่รายได้ค่าธรรมเนียมที่เกิดจากการใช้บัตรเครดิต อันนี้เราก็มีการเติบโตที่ดีขึ้น แล้วก็ส่วนอื่นๆก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่เผอิญว่าสินเชื่ออาจจะเป็นตัวใหญ่ที่ทำให้ค่าธรรมเนียมมันลดลงนะครับ
นอกจากนี้ค่ะธนาคารได้มีโปรแกรมโค้ชปลดหนี้ที่ให้คำปรึกษาแก้ปัญหาหนี้สำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีอาการหนี้ขั้นโคม่า ซึ่งได้ทดลองกับพนักงานภายในองค์กรจนเห็นผลสำเร็จแล้ว และมีการขยายโปรแกรมนี้ไปสู่ลูกค้าบริษัท ที่ใช้บริการ ttb Payroll Solution รายอื่น ๆ ในปี 2568 ด้วยค่ะ
ถือเป็นการยกระดับการให้บริการที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะสำหรับทาง ttb ในการชูกลยุทธ์นะคะ Transformation แบบรอบด้านในครั้งนี้ค่ะ